ขึ้นโลโก้ไทย พี บี เอส ขึ้นข้อความภูมิใจเสนอ ภาพการ์ตูนผู้หญิงและผู้ชายที่ชายทะเล ขึ้นข้อความ Dream ภาพการ์ตูนผู้หญิงและผู้ชายปลูกต้นไม้ หลังจากนั้นก็ไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านดิน ขึ้นข้อความใจเท่ากัน ภาพมุมสูงมองเห็นตึกมากมายและวัด ผู้คนยืนถ่ายรูป พิธีกรคนหูหนวกเดินขึ้นบันได ตัดภาพไปที่พระพุทธรูปพระมงคลมหาราช ผู้คนมากมายไปเที่ยววัดและถ่ายรูป
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการใจเท่ากัน รายการโทรทัศน์ภาษามือรายการแรกของประเทศไทยที่ออกอากาศทางฟรีทีวีครับ เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และความรู้เกี่ยวกับสุขภาวะด้านต่างๆ เพื่อให้คุณผู้ชมและสังคมได้รับรู้ศักยภาพของคนหูหนวกในด้านต่างๆ ที่ไม่แตกต่างจากคนที่มีการได้ยิน เพื่อสนับสนุนให้มีการเปิดโอกาสทางสังคม ให้คนหูหนวกมากขึ้นครับ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ครับ วันนี้แขกรับเชิญหูดีและหูหนวก เป็นชาวสงขลาด้วยกันทั้งคู่ครับ ได้ชวนกันมาทำภารกิจที่หาดใหญ่ เมืองที่ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางการค้าและเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ ภารกิจที่ทั้งคู่ต้องทำนั้นเกี่ยวกับอาหารขึ้นชื่อของเมืองหาดใหญ่ครับ จะเป็นอาหารอะไร ภารกิจจะยากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ภาพขนมจีบซาลาเปาในร้านติ่มซำ ผู้คนมากมายนั่งกินติ่มซำ และความวุ่นวายของพนักงาน หนูเล็กอยู่ที่หน้าร้านติ่มซำ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหนูเล็กก่อนบ่ายนะคะ วันนี้ค่ะ หนูเล็กเนี่ยจะพาทุกคนมาเที่ยวที่บ้านเกิดของหนูเล็กเองที่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อที่จะมาทำภารกิจนะคะ กับน้องใจของเราค่ะ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญหูหนวกของเราด้วยนะคะ น้องใจบอกว่าจะพาหนูเล็กเนี่ยมาทำภารกิจที่ร้านติ่มซำค่ะ โอ้โห ถ้าหากว่าพูดถึงติ่มซำเนี่ยนะคะ บอกได้เลยค่ะ ว่าเปรียบเสมือนอาหารหลักของคนที่หาดใหญ่เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมาแล้วไม่ได้กินติ่มซำเนี่ยโอ้ยถือว่ามาไม่ถึงเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้น้องใจจะให้หนูเล็กมาทำภารกิจอะไรที่ร้านที่นี่อุ้ยไปเจอกับน้องใจข้างในเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
หนูเล็กเปิดประตูเดินเข้าไปในร้านติ่มซำ ภายในร้านมีโปสเตอร์หนังเก่าที่ติดผนัง และมีผู้คนกำลังนั่งกินอาหาร แขกรับเชิญหูหนวกยืนจัดติ่มซำอยู่ หนูเล็กเดินเข้าไปด้านหลังและแตะไหล่
เอ๋ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องใจแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ผมใจธนารัตน์ครับ
โอ้โหหน้าหล่อมาก
ขอบคุณครับ พี่หนูเล็กก็สวยครับ
อุ้ยจริงหรือเปล่า <laughs> มีแต่คนพูดอย่างนี้แหละ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้น้องใจทำอะไรอยู่คะ
ผมกำลังจัดติ่มซำอยู่ครับ
อ๋อเอ๊ะแล้วน้องใจทำงานที่นี่เหรอคะทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับ ผมช่วยพ่อแม่ทำงาน เพราะที่นี่เป็นร้านของพ่อกับแม่ครับ ผมก็จะช่วยจัดของแบบนี้ครับ
โอ้ยสุดยอดเก่งมากเลยแบบช่วยทำช่วยพ่อกับแม่ทำงานที่นี่ด้วยแล้วส่วนมากเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ใช่ครับ ผมนะครับก็จะช่วยจัดติ่มซำแล้วก็เป็นแคชเชียร์ด้วยครับ
อืม
แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งคือหน้าที่บริการเสิร์ฟน้ำ
โอ้
เสิร์ฟกาแฟให้กับแขกที่เข้ามาในร้านครับ
โอ้โหถือว่าแบบทำทุกอย่างเลยนะคะแล้วอย่างเงี้ยน้องใจเนี่ยเวลาทำงานไปเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมี มีปัญหาการสื่อสารกับลูกค้าบ้างไหมอะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนผมมีปัญหานะครับ เช่น มีกลุ่มลูกค้าหูดีมา แล้วผมก็เข้าไปให้บริการ พอเขาเห็นว่าผมเป็นคนหูหนวก แล้วก็ใช้ภาษามือ เขาบอกว่าผมเป็นคนใบ้ใช่ไหม ผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ
อืม
ผมเป็นคนหูหนวก ผมสามารถเขียนและสื่อสารได้ครับ
โอ
แล้วเขาก็ปล่อยให้เรื่องนั้นผ่านไปครับ
้ อืมจริงๆแล้วน้องจ๋ายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นใบ้แต่แค่หูหนวกใช่ไหมคะโอ้แล้วอย่างนี้
ใช่ครับ
เราแก้ไขแก้ไขปัญหานี้ยังไงอืม
วิธีแก้ไขปัญหาของผมนะครับ ผมก็จะคิดด้วยตัวเองว่าเราต้องพยายามฝึกเขียน เขียนสื่อสารกับลูกค้า แล้วอันที่สองคือผมใช้ภาษามือง่ายๆ แล้วก็ท่าทาง โดยใช้ของที่อยู่รอบๆตัว บอกว่าอันนี้หนึ่งชิ้นใช่ไหม เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการสื่อสารมากขึ้นครับ
โอ้โหถือว่าน้องใจเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยสุดยอดเลยพี่หนูเล็กก็เหมือนกันค่ะมีปัญหาเหมือนกันแบบมีปัญหาแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ
อย่างไรครับ
คือตอนตอนที่ตอนที่เรียนเนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยก็ส่งตัวเองเรียน ใช่เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีเงินเลยไม่มีเงินไม่มีเลยอืมที่บ้านจนมากก็เลยต้องต้องทำงานช่วยพ่อแม่ช่วยตัวเองเนี่ยแหละทำงานส่งตัวเองเรียนแล้วก็จนจบปริญญา
อ๋อ ไม่มีเงินนะครับ จบปริญญา
อืม
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
เรามีกำลังใจเพราะว่าเรามีพ่อและก็แม่เป็นกำลังใจของเรา
ก็เลยสู้ยอดเยี่ยมมากเลยครับพี่หนูเล็ก
อืม ใช่ค่ะ
พี่หนูเล็กครับ ตอนนี้นะครับ เราไปทำภารกิจของเราด้วยการเสิร์ฟติ่มซำกันดีไหมครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะชวนพี่เนี่ยจะชวนพี่ไปแบบไปเสิร์ฟโอ
ใช่ค้รับ
ยใจรู้ไหมว่าพี่เนี่ยสุดยอดเลยเพราะว่าพี่เคยทำงานเสิร์ฟมาก่อน
จริงเลยครับ
จริง
เยี่ยมมากเลยครับ
งานแบบเนี้ยพี่ชอบมากๆงั้นไปกันเลยค่ะ
เราไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
เข่งติ่มซำวางเรียงรายกันหลายอย่าง มีคนยกติ่มซำมาวางไว้บนโต๊ะ และมีคนสั่งอาหารที่เคาน์เตอร์ หนูเล็กและใจใส่ผ้ากันเปื้อนและหมวก
ไปเสิร์ฟให้ทำอะไร
ต้องรอออเดอร์ก่อนครับ
อ๋อรอรอออเดอร์ก่อนโอเค เชิญเลยค่ะสั่งได้เลยนะคะ
พนักงานถือถาดติ่มซำมาวางบนโต๊ะเคาน์เตอร์สั่งอาหาร
ออเดอร์มาแล้ว แล้วเราต้องไปทำยังไงต่อ
เมื่อมีออเดอร์มาก็จะมีเลขบอกโต๊ะตรงนี้ครับ
อ๋อ งี้อ๋อเอาวางนี่ เอาวางลงเราก็จะเอาไปนึ่งกันแล้ว
ใช่ครับ ก็จะเอาไปนึ่งด้านหลังร้านครับ
โอ้ไปนึ่งตรงนู้นอืม อ๋อเราต้องปิดเอาไว้ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นของโต๊ะนี้ ตามนี้
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปนึ่ง เวลาลูกค้ามาเยอะๆพร้อมกันทำทันไหม
มาเยอะครับ
ทัน ทันเหรอโอ้
เราก็ต้องทำเยอะ ต้องรีบทำด้วยครับ
เขาวุ่นวุ่นกันไปหมดเลย
ใช่ครับ
อืม ร้านร้าน
ร้านนะครับ
เอ่อปิด กี่โมง
ร้านปิดบ่ายโมงครับ บ่ายโมง
โอ้บ่ายโมงบ่ายโมง
หนูเล็กและใจช่วยกันหยิบถาดติ่มซำมาเตรียมนำไปนึ่ง
อันนี้โต๊ะสาม
ใช่ครับ
ออเดอร์เพียบเลยโอ้โห ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะตอนนี้ออเดอร์เยอะมาก
ภาพบรรยากาศภายในร้านที่มีลูกค้านั่งทานติ่มซำ ผู้คนยืนเลือกติ่มซำ
รอนานไหม สามถึงห้านาทีโอ้
พนักงานยืนนึ่งติ่มซำ เข่งติ่มซำวางซ้อนเป็นชั้น ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หนูเล็กทำภาษามือไม่เป็น เดี๋ยวจะถามใจนะคะว่า มีไหมเวลาลูกค้ามาแล้ว ร้านปิด พอดีมีไหม
มีครับ เคยมี
มีเหรอ โอ้ร้านเนี่ยร้านเนี่ยน่าจะเปิดสักแบบทั้งวันเลยอะ
เปิดทั้งวันไม่ไหวครับ
เปิดไม่ได้เหรอ
มันเหนื่อยครับ
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหเหนื่อยแต่ว่ารวยมาก
รวยใช่ไหมครับ
รวยมาก <laughs>
ใจเขียนข้อความลงบนกระดาษให้หนูเล็กดู
อะไรอะ ช่วยพ่อแม่
ช่วยพ่อแม่ทำครับ
ช่วยพ่อแม่ทำอืมเอาแค่ไหวอืม
เอาแค่ไหวครับ
น่ารักมากเลย ลายมือสวยด้วย
ขอบคุณมากครับ
นี่หล่อด้วยลายมือสวยด้วยโอ้ยชอบอะสเปคเลย <laughs> อันนู้นอันนู้นน่าจะน่าจะเสิร์ฟได้แล้วนะ อันนู้นน่ะน่าจะเสิร์ฟได้แล้ว
ได้เวลาแล้วครับ
อืมไปเลย
เราไปเสิร์ฟกันเลยครับ
ทั้งหมดนี้ พี่ยกได้ ไปทางนู้นเหรอน้อยไปมันน้อยไปเยอะเยอะเอามาใส่เอามาวางวาง พี่นี่สุดยอดแล้ว พี่เคยทำพนักงานเสิร์ฟมาก่อนไปเลยนะ ไป นำไปเลย
หนูเล็กและไจ๋ยกติ่มซำไปเสิร์ฟลูกค้า
ตัวไหนตัวไหนโอ้ ตัวนี้สวัสดีค่ะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดไหมล่ะ โต๊ะแปด คนละครึ่งเหรอ โต๊ะแปดอยู่ตรงไหน โต๊ะแปดนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ โต๊ะสิบอยู่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> กินให้อร่อยนะคะ ไปเสิร์ฟกันต่อลูกค้าเยอะมากค่ะ
พี่หนูเล็กเก่งมากเลยครับ วันนี้นะครับ แขกรับเชิญของเราทั้งสองคนท่าทางขยันกันจริงๆเลยนะครับ ดูแล้วอาชีพพนักงานเสิร์ฟอาหารน่าจะสนุกนะครับ ซึ่งทั้งสองคนตั้งใจและขยันมากเลย แล้วสำหรับคนหูดีนะครับ ใครที่สนใจอยากจะทำงานพาร์ทไทม์หรืองานประจำสามารถหาข้อมูลได้นะครับ ที่เว็บไซต์จัดหางานของจังหวัดแต่ละจังหวัดได้เลย ส่วนคนหูหนวกหรือผู้พิการในด้านอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ที่เว็บไซต์ของมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทย ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ดี ดี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช มีงานดีๆรอทุกคนอยู่นะครับ
ภาพบรรยากาศลูกค้านั่งทานติ่มซำกันเต็มร้าน ไจ๋ยืนอยู่ที่โต๊ะแคชเชียร์ หนูเล็กไหว้แม่ของไจ๋
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะโอ้โหวันนี้นะคะภารกิจของหนูเล็กแล้วก็น้องใจที่เป็นแบบพนักงานเสิร์ฟโอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลย
สวัสดีค่ะ
น้องใจเนี่ยแบบทำงานได้แบบคล่องแคล่วว่องไวมากแล้วคอยแนะนำหนูดีมากๆเลยค่ะอยากจะทราบค่ะว่าน้องใจเนี่ยมาช่วยแม่เนี่ยทำงานที่เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ น้องใจนะคะก็มาช่วยแม่ทำงานที่ร้านใช่ไหมคะตั้งแต่เมื่อก่อนตอนป สี่
โอสี่
ค่ะป สี่ตอนนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนโสตนะคะ
อืม
ถ้าเวลาว่างหรือว่าวันหยุด
อืม
นะน้องใจก็จะมาช่วยที่ร้านตลอดเลยค่ะจนน้องใจเรียนจบ
อืม
มหาลัยนะหรือว่าช่วงที่ยังเรียนอยู่ช่วงที่ยังเรียนอยู่นะคะน้องใจเรียนอยู่ที่กรุงเทพถ้าเป็นวันหยุดน้องใจก็จะกลับมาช่วยที่ร้านตลอดเหมือนกันค่ะ
อ
ใช่คืรับ
มเก่งมากๆที่เนี่ยก็มีพนักงานแบบเสิร์ฟเยอะอยู่แล้วทำไมใจเนี่ยต้องมาทำงานช่วยพ่อช่วยแม่ด้วยล่ะคะ
เพราะว่าผมอยากจะช่วยพ่อแม่ครับในการทำงาน และก็อยากจะช่วยตลอดไปด้วย
อืม
เป็นความรู้สึกอยากช่วยของผมเอง
โอ้น่ารักมากช่วยพ่อแม่ <laughs> แล้วคุณแม่ล่ะคะทำไมถึงให้ใจเนี่ยมาต้องมาทำงานแล้วช่วยเสิร์ฟล่ะคะ
ค่ะก็อยากให้น้องใจเนาะเป็นทุกอย่าง นะแล้วก็ ให้น้องใจเนี่ยมีประสบการณ์นะแล้วก็อนาคตเนี่ยก็จะให้ น้องใจเนี่ยมีร้านร้านที่เป็นของตัวเองนะ
โอ้
ใช่ครับ
สามารถ สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็อยากให้น้องใจมีร้านก็คือร้านเป็นคนหูหนวกแล้วก็ หูดีที่สามารถอยู่ร่วมกันได้
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะแต่หนูเนี่ยสงสัยสงสัยมากๆเลยค่ะว่าคุณแม่เนี่ยแบบไปเรียนวิธีการใช้ภาษามือมาจากไหนคะคุณแม่คะ
ค่ะคนที่สอนนะคนที่สอนก็คือใจค่ะเป็นคนสอนเอง
อืม โอ้ใจเป็นคนสอนเองเลยเหรอคะ
ค่ะ อะไรที่เราไม่รู้ภาษามือก็จะถามถามน้องใจ
อืมเยี่ยมมากนี่ได้สอนได้สอนคุณแม่ด้วยใจล่ะคะใจคิดว่าวิธีการสื่อสารกับคุณพ่อกับคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยวิธีไหนที่ดีที่สุดคะ
สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าวิธีการเขียน วิธีการใช้ภาษามือ แล้วอีกอย่างที่มีความสำคัญ คือสีหน้าและท่าทางที่เราจะสามารถสังเกตแล้วก็เข้าใจได้ง่าย แล้วก็ชัดเจน ผมใช้สามวิธีนี้ครับ คือวิธีการเขียน วิธีการใช้ภาษามือ และการใช้สีหน้าท่าทางครับ ใช้สามอย่างประกอบกันเลย
โอ้โห โอ้โหก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะแบบได้ได้สอนให้พ่อให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยได้เรียนแบบวิธีการใช้ภาษามือแล้วก็เขียนโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะคุณแม่เนี่ยส่งให้น้องใจเนี่ยออกไปเรียนออกไปเรียนถึงกรุงเทพมันไกลมากค่ะคุณแม่เนี่ยไม่เป็นห่วงน้องใจบ้างเหรอคะ
ภาษามือครับ เขียนใช่ครับ
ค่ะ ไม่ห่วงเลยค่ะ
ฮะไม่ไม่เป็นห่วงน้องใจเลยเหรอคะ
ไม่ห่วงเลยค่ะ
ทำไมคะคุณแม่
ก็ต้องให้น้องใจเอ่อเรียนรู้ เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ไปหาประสบการณ์
อืม โอ้
ข้างนอก
ออกไปออกหาประสบการณ์ข้างนอก
ค่ะเอ่อเวลาเจอปัญหาอะไรนะน้องไก่ก็น้องใจก็จะสามารถ
แก้ไขปัญหา
แก้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะ คิดว่า ประสบการณ์นี้เป็นเรื่องสำคัญ นะการเรียนรู้ถ้าเรามีประสบการณ์เราก็สามารถ จะทำอะไรก็ได้เจอปัญหาก็สามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้
ที่คุณแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ย ให้ใจเนี่ยออกไปหาแบบประสบการณ์ข้างนอกเนี่ยมันมีแบบข้อดียังไง
ที่ผมได้รับประสบการณ์และได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับที่ให้โอกาสผมได้ลองทำสิ่งต่างๆจนชีวิตประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของกิจการเองได้ผมคิดว่าคนหูหนวกและคนหูดีก็มีศักยภาพเท่าเทียมกันครับ
น่ารักมากๆเลยค่ะใจคุณแม่ขาตอนนี้นะคะน้องใจเนี่ยถือว่าได้แบบประสบความสำเร็จทั้งด้านการเรียนแล้วก็การทำงานด้วยโอ้โหแล้วที่สำคัญยังได้เป็นพิธีกรรายการคนหูหนวก แบบเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะของประเทศไทยด้วย คือคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะภูมิใจกับลูกคนนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ คุณแม่ก็ภูมิใจกับลูกคนนี้นะคะ เพราะว่าลูกคนนี้ค่ะตั้งแต่เล็กจนโต ลูกคนนี้ไม่เคยที่จะสร้างความลำบากให้กับ พ่อแม่เลย แล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดคนหนึ่งค่ะ
คือถือว่าใจเนี่ยเป็นเด็กแบบสมองดีฉลาดมากใช่ไหมคะค่ะแล้วใจ คุณแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยคือแบบเขาภูมิใจใจมากใจมี อะไรจะบอกกับคุณแม่บ้างคะ
ผมคิดว่าผมอยากให้สิ่งที่ผมทำนะครับ เป็นแบบอย่างให้คนหูหนวกว่าเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้เช่นกัน และหวังว่าผู้ปกครองที่ดูอยู่จะเห็นว่าคนหูหนวกก็มีศักยภาพเท่าเทียมกับคนหูดี สามารถทำสิ่งต่างๆได้ และได้รับการยอมรับ ส่วนตัวผมเอง ผมรักพ่อกับแม่ครับ
สุดยอดค่ะเป็นความคิดที่ดีมากๆค่ะน้องใจค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ของน้องใจด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยครับ พ่อแม่คอยสนับสนุนให้ลูกได้ออกไปเรียนรู้ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาปรับใช้ในชีวิต จนตอนนี้ใจประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงานครับ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาอีกวันหนึ่ง ที่คนไทยนิยมเข้าวัด เพื่อไหว้พระ ทำบุญ ซึ่งทุกครั้งที่เราไหว้พระ ต้องมีการจุดธูปจุดเทียน ผมเลยอยากเตือนคุณผู้ชมเกี่ยวกับอันตรายจากควันธูป เพราะธูปทำจากกาว ขี้เลื่อย น้ำมันหอม และสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำมันหอม เมื่อจุดธูปหนึ่งดอก จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน รวมถึงสารพิษอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีส่วนในการก่อให้เกิดมะเร็งชนิดต่างๆครับ การป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากควันธูป ทำได้ด้วยการใช้ผ้าเช็ดหน้า ปิดปากและจมูก หรือสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะจุด หรืออยู่ในที่ที่มีควันธูปคละคลุ้งจำนวนมาก เพราะสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ และมองข้ามไม่ได้ หากคุณผู้ชมอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มเติม ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสสส ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ พี่หนูเล็กครับได้มาทำภารกิจที่ร้านแห่งนี้นะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาทำภารกิจกับผม
โอ้โห บอกได้เลยว่าพี่เนี่ยรู้สึกดีใจมากแล้วก็สนุกมากๆเลยที่ได้มาทำภารกิจกับใจเนี่ย รู้สึกแบบว่าได้พูดคุยกับใจแล้วก็ครอบครัวของใจทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของใจเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
รู้เลย ว่าใจเนี่ย ก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยให้โอกาสใจจนใจได้ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้
ครับผม
แล้วใจล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้วันนี้
ความรู้สึกของผมนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับที่พี่หนูเล็กได้เล่าความรู้สึกดีๆที่ทำภารกิจกับผมวันนี้อยากฝากถึงคนหูหนวกนะครับทุกคนเลยที่อยู่ในประเทศไทยต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสเราได้ใช้ชีวิตได้เรียนได้ทำงานได้ฝึกประสบการณ์ซึ่งคนหูหนวกที่ได้รับโอกาสต้องเข้าใจและก็ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ช่วยเหลือพ่อแม่ให้ความรักและอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคมได้จะทำให้เรามีความสุขเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
ใช่ค่ะการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนหูดีแล้วก็หูหนวกเนี่ยแค่เพียงเราเปิดใจแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันแค่นี้นะคะเราก็จะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
ตอนนี้ใจกับพี่หนูเล็กนะครับ ขอไปเตรียมตัว เพื่อไปเวียนเทียนที่วัดในตอนเย็น ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะอุ๊ย
ไปกันเลยครับ
ได้เหรอคะอุ๊ยไปแล้วค่ะ
ตัดภาพมาที่พระพุทธมงคลมหาราช จ่ายและหนูเล็กเดินคุยกัน จ่ายถ่ายรูปให้หนูเล็ก จ่ายและหนูเล็กยกมือไหว้พระ ผู้คนกำลังไหว้พระ จ่ายและหนูเล็กและนั่งลงไหว้พระ หนูเล็กนำธูปไปปัก จ่ายตีฆ้องใหญ่และยกมือไหว้อีกครั้ง จ่ายและหนูเล็กสั่นระฆังที่เรียงรายกัน จ่ายและหนูเล็กเดินออกมาจากวัด ตัดภาพมาที่บรรยากาศภายในร้านติ่มซำตอนที่จ่ายและหนูเล็กทำงานด้วยกัน ไปเสิร์ฟอาหารด้วยกัน ขึ้นข้อความสื่อสร้างสรรค์เพื่อใจเท่ากัน
ช่วงสื่อสร้างสรรค์เพื่อใจเท่ากัน วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการอบรม ขั้นตอนหลังการถ่ายทำ โดยเป็นการสอนไปพร้อมการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดการจดจำครับ การอบรมในขั้นตอนนี้ จะเริ่มสอนตั้งแต่การลงการ์ดไฟล์งาน จากนั้นจะสอนเรื่องการตั้งโฟลเดอร์เพื่อจัดระเบียบไฟล์ และตั้งค่าต่างๆของโปรแกรมตัดต่อ และการนำภาพไฟล์ ภาพวิดีโอ เข้าโปรแกรมตัดต่อครับ แล้วก็จะเริ่มสอนการใช้งานโปรแกรมตัดต่อ โดยจะแนะนำเมนูและเครื่องมือต่างๆ จากนั้นจะสอนการใส่ข้อความ การลำดับภาพ เพื่อเล่าเรื่อง สอนการเปลี่ยนภาพต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับงาน สุดท้ายคือการตัดต่อรายการ โดยมีวิทยากรให้คำแนะนำ เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้เสร็จสมบูรณ์ พร้อมนำไปออกอากาศจริงได้ครับ ครั้งหน้ามาติดตามชมผลงานของกลุ่มที่หนึ่งกันครับ
ภาพบรรยากาศการเรียนโปรแกรมตัดต่อของนักเรียนคนหูหนวกที่ห้องแล็บภายในมหาวิทยาลัย โดยมีทีมงานให้คำแนะนำ อาจารย์ผู้สอนยืนอยู่หน้าห้องและสอนเด็กนักเรียนทุกคน
กลับมาพบกันอีกครั้งในวันอาสาฬหบูชา วันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม แขกรับเชิญหูดีและหูหนวกจะพาไปทำภารกิจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามชมได้ในรายการใจเท่ากัน เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามทุกกล่องทุกจาน ส่วนระบบแอนะล็อกยังสามารถรับชมได้ที่ช่องเดิมครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลัง ติดตามความเคลื่อนไหว ติชมรายการ และร่วมสนุกพร้อมรับของที่ระลึกกับทางรายการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ใจเท่ากัน วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ภาพการ์ตูนชายและหญิง ผู้ชายอยู่ทางด้านซ้าย ผู้หญิงอยู่ทางด้านขวา ขึ้นข้อความรายชื่อทีมงาน ขึ้นโลโก้ สสส และขึ้นโลโก้มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ ขึ้นโลโก้ไทย พี บี เอส ขึ้นข้อความใจเท่ากัน